อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะก็อยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า Lycanites Mobs กันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ไอ้ตรงด้านหลังนี้ผมก็กะว่าจะจับมันอยู่นะก็มันคือไอ้แมงกะพรุนบินได้แต่เป็นตัวพิเศษนะเป็นสีพิเศษนะฮะซึ่งผมอยากได้มันมากๆเลยฮะตัวนี้เนี่ย มันเป็นเวล2เลยฮะสุดยอดไปเลยเป็นขั้นแบบขั้นพิเศษนะฮะ ก่อนอื่นเลยฮะเราต้องทำการ craft เป็นอาหารของมันนะก็คือมันเป็น aquatic treat นะฮะก็ต้องใช้เนื้อปลา แล้วเนื้อปลาผมอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะผมหาเนื้อปลาไม่เจอฮะสักครู่หนึ่งแล้วกันอันนี้มีแต่พวกของจำเป็นนะฮะ เนื้อปลาอยู่ตรงนี้ไงโอเคมาก่อนแล้วกันนะได้มา38ชิ้นก็ถือว่าพอแล้วฮะ แล้วก็ต้องทำการย่างด้วยฮะ ต้องรออีกอะ รอกันต่อไปแล้วกันนะฮะตอนนี้ โอ้ยมันเลือดตั้ง100กว่าเลยฮะเลือดเยอะมาก <laughs> เลือดอย่างเยอะเลยไอ้ตัวนี้ ผมก็ไม่เคยจับเลยฮะถ้าผมเล่น mod นี้มา คือต้องโอ้โหรออีก <laughs> นานปะเนี่ยปะโถเว้ยรออีกนานแล้วฮะ ทำการ craft มาเลยแล้วกันเรียบร้อยได้มาแล้วฮะเป็น8ชิ้นผมว่าพอแล้วแหละมั้ง8ชิ้นเนี่ย มาสิ แล้วก็กดให้ไปเลยนะฮะได้หรือยัง <laughs> ได้ยังเนี่ยโอเคได้แล้วฮะแล้วก็มันสามารถขี่ได้ด้วยหรือเปล่า นี่ไงสามารถขี่ได้แต่ว่าเราต้องมีอานด้วยแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่มีอานแล้วฮะเดี๋ยวต้อง craft ใหม่ ผมว่าต้องทำเป็นนี้ก่อนฮะเป็น soul stone ก่อนเอาไว้ใส่ให้มันจะได้แบบไม่ตาย <laughs> soul stone แต่ต้องหากันฮะพิมพ์ว่า S O ป่ะ S O เจอไหมเนี่ย soul stone soul stone เป็นหินสีเขียว เฮ้ยมันไม่มีเหรอเดี๋ยวก่อนนะ เขียน S O U L โอเคเติมคำว่า U L เข้าไป นะ U L นี่ไง ต้องใช้เป็น Ender Pearl ด้วยเหรอEnder Pearl อยู่ไหนวะเนี่ยลืม ในนี้มีปะ น่าจะไม่มีมั้งเนี่ยสภาพนี้นะ Ender Pearl กล่องเนี่ยกล่องนี้ก็ไม่มีนะ หรือว่ากล่องนี้วะ อ๋อนี่ไงกล่องนี้นี่หว่ามีเยอะมากฮะเก็บมาเยอะมาก โอเคทำการ craft เป็น soul stone ก่อนเลย โอเค craft มาได้มาแล้ว1อันนะ แล้วก็ต่อไปคือไปใส่ให้กับเจ้า <laughs> แมงกะพรุนแล้วกันนะใส่ไปเลย แล้วก็ต่อไปฮะผมทำเป็นนี่ก่อนแล้วกันทำเป็น อานนะอานม้าอานม้าอานม้าคือต้องใช้อะไรใช้เหล็กปะ <laughs> ใช้เหล็กแน่นอนหรือเปล่าลืมแล้วฮะ แต่ว่ามันต้องใช้นี่ด้วยใช้หนังด้วยใช้หนังแล้วก็ใช้เหล็กนะฮะ เอาเหล็กอันนี้มาแล้วกันเหล็กมีโคตรเยอะไปฟาร์มมาเยอะฮะ แล้วก็ต้องลบนี่ออกไปแล้วก็หาอานม้าฮะ หาอานม้าอานม้า น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไงเจอละ อ๋อมันต้องใช้เป็น string ด้วยเหรอใช้เป็นใยนะฮะโอ้ยโถเว้ยใยมีปะเนี่ยนี่ไง9อันมีน้อยมากผมชอบโยนทิ้งอ่ะเจอปุ๊บต้องโยนทิ้งนะใย โอเคคราฟมาเลยเรียบร้อยได้มาแล้วฮะก็เป็นอันมา แล้วก็ใส่นี่ไป แล้วก็เอาเหล็กมาไว้ในกล่องรวมไอ้พวกของมีค่าแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะหายาก นะฮะ มาสินายเจ้าแมงกะพรุน กดใส่อานไปเลยเรียบร้อยแล้วก็กดคีย์นี่ฮะ โอ้โหตัวโคตรสูงเลย <laughs> ตัวมันสูงมากฮะ มันไม่ได้บินได้นะมันแค่แบบตัวมันแค่สูงเฉยๆนะฮะ มันดูเหมือนบินได้แต่มันก็บินไม่ได้ฮะ แต่ว่ามันลงน้ำนี่ไหวปะเออนี่ไงลงน้ำไวอยู่ฮะนี่วิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งในน้ำเลยสุดยอดนะฮะเราสามารถ กดตีตัวอื่นได้ปะ กดตีมอนได้หรือเปล่า กดปุ่ม X ปะเอาไปกดปุ่ม V ลงทำไมเนี่ยผมโอ้โหแม่งมือลั่นมือลั่น มือลั่นไปโดนนะโอเคขึ้นก่อนโอเคมา จะขอลองทำการโจมตีเจ้าแมงมุมเฮ้ยอ้าว เฮ้ยมันโจมตีแล้วปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> กดใหม่แป๊บนึง โอเคนี่ไงมันโจมตีแต่ว่า damage มัน3มันคืออะไรฮะ damage มันโคตรเบาเลยนาย ตีเบามาก damage โอเคแต่มันก็จับศัตรูได้อยู่แล้วฮะแบบจับติดเลยอะ โอเคเราจะให้มันตายไปเลยฮะ <laughs> damage ตีละ2นะมันคืออะไร เฮ้ยจังกูที่ว่าในน้ำนี่เต็มแล้วจังกูหวัดดีพวกนายเราไปแล้วเพื่อน เฮ้ยไอตัวบินได้มันคือ Manticore นะไอตัวนี้ที่มันบินได้มันคือ Manticore แต่มันดูไม่เหมือนเลยวะ <laughs> มันดูเหมือนค้างคาวนะฮะเนี่ย ยิงไปก่อนยิงไปเลย ตายเรียบร้อยได้เป็นหนังมาด้วยฮะ เยี่ยมไปเลยไอ้นี่ก็บินจังเลยในจังกูเนี่ยฮะ มานี่สินาย บินจังเลย ยิงเข้าไปเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ออกกระสุน <laughs> โอเคยิงเข้า17 damage อะตอนนี้ โอเคเก็บนี่มา เก็บพวกของมันมาก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอ้ยติดอะไรตรงนี้ โดดได้ด้วยนี่ไงยิงเต็มหน้าไปละจังกู ตายไปแล้วฮะ แล้วก็ตรงนี้อะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยแป๊บนึงทำไมโกเลมมาอยู่ตรงนี้ได้อะ โอ้ยอะไรมันจังกูอะไรเนี่ยรำคาญนะตายไปเลยแล้วไอ้นี่มันอยู่ได้ไงเนี่ยไอ้ โกเลมเนี่ยไอ้ battle golem เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ หวัดดีนาย นาย spawn เกิดใหม่เหรอเกิดแบบใกล้ๆตรงนี้ปะเนี่ย ผมยิงมันกระเด็นไกลไปแล้วไอ้ตอนนั้นน่ะ โอเคช่างมันนะผมต้องการ diamond จากตัวมันเพราะว่ามัน drop diamond ได้ดีมากครับ golem ตัวนี้ โอเคกินเตรียมพร้อมไว้ก่อน ต้องแบบพร้อมรบเข้าไว้อะมันโหดมาก มาสินายเฮ้ยแมงมุมพิษตีมันก่อนเลยนี่ ตาย มา เจ้า Battle Golem ตีโอ้โหผมตีโคตรแรงอะเฮ้ยเอาเฮ้ยหายเฮ้ยนี่มันจับไปนี่หว่าไอ้แมงกะพรุนเนี่ยนั่นไง <laughs> อยู่ด้านบนเลยฮะ ไงวะเนี่ยตีตรงนี้ถึงวะไม่ถึงวะ โอ้ยมันก็ ระเบิดเต็มเลยตรงนี้ฮะ ระเบิดเยอะมาก เฮ้ยมันตีไม่โดนนะเพื่อนนายจับมันทำไมแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย <laughs> แต่กันมันลอยมันลอย เอ้ยมันตีไม่โดนเอาตายไปแล้วฮะแต่ก็ไม่เป็นไรมันสามารถเกิดได้ เราใส่ soul stone ไปแล้ว นี่เรียบร้อยฮะแล้วก็เก็บ diamond โอ้โหปีศาจไฟมันเกิดมาเลยโอ้ย <laughs> โอ้ยรำคาญมากไฟเนี่ยไฟเต็มหน้าจอเลยผีมันเกิดอีก ไอ้ creeper อ้าวแล้วกูมันเกิดได้ไงวะเนี่ย what the แล้วฮะกูหวัดดีนายแล้วมันเกิดตอนในถ้ำได้มาจากไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดเฉพาะในถ้ำนะไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันเกิดมาได้ไง <laughs> ไอ้กูเนี่ยงงเลย ตีเลย drop ไปในนี่ฮะโอเคเก็บมาก่อนแล้วกันเฮ้ยแล้วมีอันนี้ด้วยว่ะ item ของเจ้าปีศาจไฟป่ะ เป็นชิ้นส่วนต้องเก็บมาก่อนสักอันหนึ่งฮะ เก็บไปก่อนแล้วก็มีลูกไฟมันด้วย แล้วก็ไอ้ tower ก็กำลังแบบพังทลายแล้วก็ lag มากๆฮะ <laughs> มันแบบ generate แม่ง lag มากเลยอันนี้ โหใครมือถือแมลงนี่หลุดแน่ๆฮะนี่คือตัวอะไรในด้านบน ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันช่างมันแล้วกันนะฮะเฮ้ยลองยิงสิเอาบินหนีไปละโอเค <laughs> ปล่อยมันไปแล้วกันเลย แล้วก็ตัวนี้ยังมีที่ฟาร์มอยู่นะยังมีที่ฟาร์มอยู่ฮะ มันไม่ทำลายหมดวะ ก็ถือว่าดีฮะเอาไว้ฟาร์มเวลได้ แต่เวลนี่ผมว่ามันฟาร์มได้ยากอะผมก็ขี้เกียจฟาร์มเวลนะฮะแต่ขอให้สร้าง NPC ที่มันแลกเป็นขวดเวลแล้วกันเออมันเสียเวลาในการมาฟาร์มอะ <laughs> โคตรจะเสียเวลาเลยฮะ โอเคเดี๋ยวไปที่อื่นเลยแล้วกันนะไปหาที่อื่นต่อนะฮะ นี่ไงผมเจออีกที่หนึ่งฮะตรงนี้เป็นหอคอยทรายนะฮะนี่ไง golem เฮ้ยเราลองไปตีมันโต้งๆเลยดีกว่าไหม เพราะว่าเรา item โหดแล้วฮะตอนนี้ ลองดูหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรหรือเปล่าผมกลัวตกตายดิถ้าเกิดมันยิงนกผมตายอ่ะ ไงดีฮะ <laughs> เปิดกล่อง loot ของดีกว่าเฮ้ยโอ้มันเปิดไม่ได้โอ้โหมันทุบของกระเด็นเลยว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า item ฟิสิกส์นี่มันไม่ทำลายของ เฮ้ยเก็บ diamond ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ยมันเก็บไม่ได้ว่ะ มันก็ยิงจังเลยเนี่ยยิงลูกไฟฮะ คือแต่ต้องตบมันให้ตายก่อนอะแล้วเธอมอมาได้ไงเนี่ยไอตัวนี้ไอตัวระเบิด โอ้ยตก เอาตกอีกแล้วฮะ ผมมันหลุมมันเยอะเหลือเกินตรงนี้ หลุมแม่งโคตรสุดเซ็งเลยฮะ ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะ <laughs> โถ่เว้ยเซ็งมากๆเลยเฮ้ยต้องรีบเก็บฮะตรงนี้เดี๋ยวว่านี่มันทำลายโอ้ยหอคอยมันจะพังแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ก็จังเลยเธอมอเนี่ยฮะให้ตายเถอะเกิดจากไหนกันวะเนี่ย แมงมุมมาสิ ตายไปเลยพวกนาย <laughs> โอ้มันเยอะจริงอะ monster มันเยอะจริง monster เกิดกันเยอะแล้วก็ lag ด้วยฮะ โอเคตรงนี้ก็ยังไม่ทำลายนะตรงนี้โอ้โหผมโคตรเกลียด spawner แมงมุมพิษเลยว่ะ ตบมันก่อนฮะ ดาบผมก็ไม่ค่อยแรงเลยฮะ ตีทีเดียวยังไม่ตายเลยดาบ เว้ยยิงไม่โดนโอเค โอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย Sailfish โอ้มันชื่อ Sailfish นะฮะ อยู่ใน ROV ไหมเนี่ย Sailfish เนี่ย ยิงนี่มาก่อน Reaper เฮ้ยแมงมุมพิษแมงมุมพิษยิงยิงโอ้โห item ตกเป็นล้าน item เลยตรงนี้ <laughs> drop item เยอะมากครับโอ้โหแม่ง lag item ปะเนี่ย โอเคแต่ขอถอยก็แล้วกันนะกินไปด้วย ตอนนี้ อะไรมันตีผมวะแต่ก่อน <laughs> ตัวอะไรมันเฮ้ย แมงมุมล่องหนมันคืออะไรนี่ไงทุบหน้าแล้วก็ Manticore ตรงนี้ มาสิมาสิแมงบินหนีแมงบินโฉบโฉบเฉี่ยวยิงเลย ตายหรือเปล่าตาย <laughs> เรียบร้อยแล้วฮะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรตรงนี้ เฮ้ยมันเหมือนมัมมี่เลยวะมัมมี่ปะเนี่ย สวัสดีมัมมี่เวล2ซะด้วย โอเคได้ knowledge มาฮะแล้วก็ตีมาเลย summon ได้ปะเนี่ย <laughs> มัมมี่ทะเลทราย โอ้ไม่โคตรดีเฮ้ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ย item ตกบานแล้วฮะ ตกเยอะโอ้ยอะไรด้านหลัง Sailfish อีกแล้ว มันเกิดมันได้ไงวะเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวตีมันก่อนฮะหรือว่าตอนนี้คือมันฝนตกหรือเปล่าวะในเกมอะมันถึงเกิดมาช่วงพายุเข้า <laughs> นะเฮ้ยเอานกผมเกิดแล้วนี่หว่าโอเคเจ๋งไปเลย ผมเจออีกแล้วให้อีกหอคอยนึงแต่ว่าด้านบนนี่โคตรเยอะ monster มันเยอะมากด้านบนเนี่ยไอ้พวกตัว Thermal แล้วก็ไอ้พวก ตัวที่มันเป็นลมอะนะฮะเกิดกัน ต้องเคลียร์ก่อนปะ ผมว่ายิงให้มันแบบกระเด็นตกลงไปไกลๆเฮ้ยอะไรมันตีด้านหลังเนี่ยโอ้ย อย่าเพิ่งสิโอ้ยไอ้บินไปไหนวะน่ะ ก็เลยมันบินเอาบินตกด้านล่างเหรอเนี่ยโอเคช่างมันก่อนฮะ เดี๋ยวขอตีอันนี้ก่อนตี Sailfish กับ Manticore ก่อนข้าง Scarlet ด้วย ผมมันโคตรเกะกะเลยพวกนี้ เกะกะมาก มาซี่พวกนาย โอ้แม่งอยู่กันเยอะเหลือเกินนะ ตีมันก่อนตายหนึ่งตัวฮะเดี๋ยวแต่ Sailfish กับ Manticore ละ เฮ้ยไอ Sailfish มันตีโดนยากมากเอาเฮ้ยมันตีกันเองนั่นแหละเพื่อน mob battle สังเวียน Minecraft นี่ไงตบไปเลย อีกตัวหนึ่ง Scarlet Manticore นี่ไง โอเคช่าง item ฮะเราไม่เก็บหรอก item ขยะ <laughs> โอเคนี่แหละตรงนี้แหละคือของดีนะของดีโอ้แอปเปิลทอง enchant เยี่ยมไปเลยแล้ว diamond ทำไมไม่มีอ่ะ เฮ้ยมีอานม้าว่ะมีอานม้านี่จำเป็นนะ item โล่นี่ผมไม่เอาแล้วครับเพราะมันเยอะละ โอเคนี่เก็บมาทองเก็บมาแล้วกันแล้วก็ saddle ที่จำเป็นนะจำเป็นมากๆในการจับสัตว์ในการใช้แบบใช้ขี่ แล้วก็น้ำยา wormhole อ่ะ wormhole นี่ใช้จำเป็นปะเนี่ย โอเคเก็บมาก่อนแล้วกันนะ wormhole นะแล้วก็พวกนี้ด้วย recoil เป็น potion recoil นะฮะ แต่ว่า wormhole นี่ผมไม่เอาฮะ แล้วก็ชั้นล่างนี่ตรงนี้มีอะไรปะ ทำไม diamond มันไม่มีมาด้านบนอะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องทุบไอ้ spawner ก่อน ก็ตรงนี้ก็ทุบไปฮะไม่เกะกะมาก อันนี้ก็ยิงอย่างไรแล้วผมได้เป็นไอ้นี่มาได้ไงวะเนี่ย ตีเลยนี่ไงเกะกะเฮ้ยแมงมุมพิษอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนนะเฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยกระจก <laughs> ได้กระจกมามันคืออะไรวะกระจกอันนี้ แต่ก่อนนะเก็บมาก่อนฮะ item แปลกๆเอากระดูกทิ้งไปก่อนเลยกระดูกนี่หาง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ saddle เอาฮะเอาไปแทนอะไรดีแทนเอ้ยแต่ก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ดิเอา gunpowder ออกไปฮะโอ้โหทำไม gunpowder ในนี้มันหาง่ายอย่างเลย นะหาง่ายมาก ที bedrock มันหาไม่เจอฮะ <laughs> เฮ้ยเอาให้ผมกด Q โอ้โหผมต้องเปลี่ยนปุ่มแล้วป่ะ ผมชอบไปกดโดนปุ่ม Q แล้วมันก็ทิ้งของมันคืออะไรฮะ เดี๋ยวผมต้องปรับปุ่มอื่นแล้วป่ะปุ่ม Q เนี่ย เฮ้ย skeleton skeleton โอ้โหเต็มเลยตรงนี้เต็มเลยเยอะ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 มากโอ้โหเกิดกันเยอะโคตรเยอะแล้ว ปั๊มเวลปั๊มเวลปั๊มเวล อันนี้ก็ยิงกันเองเฮ้ยโอ้โหของนี่ขยะมาก ของโคตรห่วย เอ้ยเมื่อกี้เห็นแมงมุมล่องหนด้วยฮะ อันนี้ก็ยิงแล้วก็ซิกแซกจังเลย skeleton เนี่ยซิกแซกเก่งเหลือเกินเอ้ยผี Ripper เป็นขั้นพิเศษด้วย <laughs> เป็นสีเทาๆฮะเป็นขั้นพิเศษว่ะ เฮ้ยตบตบไม่ทันมันไปไหนวะเนี่ย Ripper เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่อันนี้ก็อะไรโอ้โหเต็มเลยผมขอโดดลงก่อนแล้วกันนะโหลดลงหา creeper เอ้ยเอาล่วงล่วงมาชั้นล่างเลยหรือเปล่า ไปเลยนี่ยืนทำอะไรฮะ skeleton ไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้โอ้เยอะเกินนะ ตามหลังมา แมงมุมยิงซ้ำยิงซ้ำไป เอ้ยซอมบี้เอาโดนเผาตายฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมี golem อยู่นะผมจำไม่ผิดก็คือมันล่วงลงมาตรงนี้นะฮะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงยืนหัวโดดตรงนี้ฮะหนึ่งตัว เลือด249เลยเดี๋ยวก่อนนะเจ้านกมานี่ก่อนแล้วไปคีบแมงมุมพิษมาทำไมนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะขอเก็บมันก่อนฮะแม่งเกะกะเก็บไป นี่ก็มาตียังเลยเนี่ย ตบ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 รัวๆนี่ damage รัวๆฮะ spam damage ใส่เลยนี่ ตายเรียบร้อย แล้วก็ มี diamond อยู่15นะตอนนี้ จำไว้ฮะ แล้วก็กิน เนื้อมากะเพิ่มก่อนเพิ่มเลือดไป2ทีเลยอะไป มาเลยเจ้า Battle Tower Golem มาสินาย เปิดก่อนได้เปรียบนะฮะตีหัวเลยเฮ้ยโอ้มันพ่นไฟใส่ ต้องรอมาทางนี้ฮะ เฮ้ยมานี่สิ เดี๋ยวมันจะพังไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องตีมันก่อน ตบไปตบไป นี่ตบตบเลยตบเลย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกันนะ มันยิงยังเลยเนี่ยนี่ตายเฮ้ยต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บรีบเก็บก่อน แล้วตัวอะไรมันมาเนี่ย เทอร์มออีกแล้วโอ้โหเทอร์มอขั้นลัดเสร็จด้วย เป็นขั้นพิเศษนะ มันเลือดเยอะกว่าเดิมเลือดตั้ง109อ่ะเลือดโคตรเยอะเลย โอเคแล้ว Ripper มา ตรงนี้โอเค Ripper ธรรมดาฮะ มาที่นาย Ripper เวล2เลือดโคตรเยอะเวล2เนี่ย โอเคเก็บ item เก็บเวล ได้มา21แล้วฮะ diamond ตอนนี้จัดว่าแจ่มแจ่มมากๆเป็นการปั๊ม diamond ไง แล้วอันนี้ก็ระเบิดโอ้โหระเบิดสแลกเลยฮะเอ้ยมันออกมาแล้ว Ripper ขั้นอันนี้ ขั้นพิเศษ แต่ก่อนนะโหมัน <laughs> เลื่อนเหลือหนึ่งนะมันคืออะไร มันโดนระเบิดแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กน้อยอยา ตายไปเลย แล้วก็โอ้โหแม่งทำลายซะหมดเลยฮะตรงนี้ เหลือแค่ชั้นเดียวคือชั้นไอ้ spawner แมงมุมพิษเนี่ยฮะ โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่าโหว่ายน้ำโคตรไวฮะว่ายน้ำไวมากผมชอบนะ ผมว่าเหมาะแบบมันเหมาะในการ แบบไปที่ทะเลอะนะฮะสำรวจทะเล ประมาณนี้เลยไอ้ตัวนี้ ซึ่งผมว่าหา biome ทะเลยังไม่เจอ <laughs> นะฮะ ผมว่าต้องแบบไปหาไกลๆแน่นอนเลย biome ทะเลเนี่ย โอเคเดี๋ยวว่ายน้ำขึ้นตรงนี้แล้วกันนะฮะ มาลองซิมันคืออะไรอันเนี้ยกระจกอันเนี้ยมันคืออะไร <laughs> อยากรู้ฮะลองกดหน่อยซิมันจะ warp กลับบ้านป่ะถ้าเกิดจะไม่ผิด เออนี่ไงมัน warp กลับไปที่เตียงนอนเฮ้ยดีว่ะ แบบว่าถ้าเกิดเราไปไกลๆอ่ะเราก็สามารถ warp กลับมาที่บ้านได้แบบโดยแบบชิลๆนะฮะเออก็จัดว่าดีมากๆเลยฮะ โอเคนั้นก็ประมาณนี้เลยกันในคลิปนี้นะฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย